เติ้ลเฟิร์สวันค่ะ คือหลังจากที่ค่าหนังสือฉันไม่ติดใจอะไรเกี่ยวกับการร้องเพลงของเขาแล้ว เพราะว่าณวันนี้คืออยากฟัง พวกเขาร้องในทุกๆงานเลยอ่ะ เพราะมาก โตกว่านี้ค่ะ เรื่องที่บอกกับฉัน เพราะมากพี่เติ้ล โอ้โห ขอบคุณช่อง NAPnSNAP ด้วยนะคะ ที่เอาคลิปเรื่องอะไรคลิปมา reaction จะบอกว่าณวันนี้คือรอดูว่าเขาไปออกอีเวนท์ที่ไหนแล้ว รอฟังเพลงเลยอะ เพราะมาก เฮ้ย เธอเรื่องที่บอกกับฉัน ใช่ค่ะเป็นคู่กัน กลายเป็นว่าณวันนี้ ผลงานการแสดงคือส่วนหนึ่งในการที่อยากตามคู่นี้ แต่สิ่งที่ รู้สึกอยากตามเพราะอยากฟังเขาร้องเพลงเว้ย เราร้องเพลงคู่กันด้วยนะ เธอ ร้องสดค่ะ ใจของเรื่องราวดีมากเลยอ่ะ ขอบคุณหน้างานด้วยนะคะที่ถ่ายคลิป HD แบบนี้ทุกคนสามารถไปดูได้ในแอปแดงนะคะ ช่อง NAPnSNAP คืออยากบอกว่ามันมันมันมีพลังต่อใจคนที่ รอดูนะวันนี้ที่ฉันรอดูเลยนะว่าแบบ เขาไปไหนกันบ้างเขาร้องเพลงอะไรกันบ้างเพื่อจะไปฟังอ่ะ มา เขินวะ เขินวะมึง เขินวะ